ในช่วงลำดับต่อไปคงจะให้พิธีกร ในส่วนคณะธุดงค์ได้นำพาในการไหว้พระอาราธนาศีล และการอาราธนาพระปริตรเพื่อเจริญพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล ตามลำดับในช่วงการต่อไปเจริญพร
บาประจำเราเนาะโอ้ตะปูทักเลย อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา เดี๋ยวสิลังดู สาธุโอกสามยาพันเตติสราเนนาสถิงปัญจากสมนังคตังปัญจศีลานิยาจามาตุติยมปิมยาพันเต ติสราเนนาสถิงปัญจากสมนังคตังปัญจศีลานิยาจา มาตติยมปิมยาพันเต ติสราเนนาสถิงปัญจากสมนังคตังปัญจศีลานิยาจามาสาธุโอกาสา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณี มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยามาชาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สา ธุสาธุสาธุ วิปติปฏิภายาสัพพสัพปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศยาปริทโพธมังคลาวิปติปฏิภายาสัพพสัพปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศยาปริทโพธมังคลาวิปติปฏิภายาสัพพสัพปติสิทธิยาสัพพโรกาวินาศยาปริทโพธมังคลา
หริตวานมิตังสมิตาปทัน ตา อวิกิตจิตาปริตังปนัน ตุ สักเขกาเมจรูเปกิริสิกรตเตจันจาริเค วิมา เน ทีเปรัตเตจักขเมตรุวนากาเนเกวันตุมิเกเต อุมาจยันตุเทวาสรัตระเวสมยาคคันทัปนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนการโรอยัมปทันตา ธัมมัสสวนการโรอยัมปทัน ตา ขอนอบน้อมระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ขออำนาจแห่งคุณพระพุทธขออำนาจแห่งคุณพระธรรม ขออำนาจแห่งคุณพระสงฆ์ ขอเหล่าเทวารักษ์ทั้งหลายจงรับสู่รับทราบ ขอท่านทั้งหลายจงได้มาร่วมเป็นสักขีพยานร่วมอนุโมทนาสาธุการ ด้วยวันนี้คณะสงฆ์ ในโครงการจาริกธุดงค์เผยแผ่ธรรมเฉลิมพระเกียรติ ตลอดทั้งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันณพระธาตุศรีเวียงชัยแห่งนี้ ได้ร่วมกันประกอบพิธีเพื่อที่จะเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดทั้งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับบรรพบุรุษบรรพชน ผู้นำพาในการก่อสร้างบ้านเมืองปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ตลอดทั้งเทวาอารักษ์ เปรตเปตชนสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ขอการประกอบพิธีนี้จงเป็นไปเพื่อความสำเร็จเพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลแก่พวกเราทั้งหลายโดยพร้อมเพรียงกันโดยทั่วถึงกันโดยทั่วกันทุกท่านทุกตนทุกจิตทุกวิญญาณด้วยเทอญสาธุ กราบนิมนต์หลวงพ่อ เจ้าคุณศรีธรรมพรในการนำพาเจริญพระพุทธมนต์ขอไมค์ กราบนิมนต์
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณัง ชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมัง คาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาชา สัมพุทเทอัตถเวสัญจะทวาตสัญจะสหัสเกปัญจสัตตสหัส ศิรสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอันตเรนะนามามิหังนมการา เวนะหันตวาสัมเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายา สันตุอาเสสโตสัมพุเทปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกสสัตสหัสานินามามิสิลสาอหังเตสังธัมมันจะสังฆัน ทะเรนะนามามิหังนมการานุภาเวนะหันตวา อุปัฏเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุเทนะวุต อาตจัตตาริสสหัสเกวิสติสัตสหัส อหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอันทะเรนะนามามิหังนมการา เวนะหันตวาสัมเพอุปัฏเวอเนกาอันตรายา สันตุอาเสสโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโม ตัมมธัมมาสสวาคาตาเสวเตนิตนะโมมหาสังฆา ปิวิสุทธสีรติติโนนะโมตยาราตาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโม ติตาสตาสวะทุตยาสปินะโมการา เวนะวิกาชันตุอุปัฏวานโมกา นุภาเวนะสุวัติโหตุสัมปทนะโมกาลา เชนะวิเทมิโหมิเตชะ ภุมมานังเทวานังสาทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัต สาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสาทังสุตวาตาวติงสาเทว สาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุษย์ เวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาดุสิตาเทวาสัทธมนุษย์ เวสุงดุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวา มนุสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัท สุตวาปรณิมมิตวสวัตติเทวาสันธมนุสาเวสุปรณิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภาลานสิ อิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจากังปวัตติตังอปติวัต สมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนา เกนะจิวาโรกัสมินติอเสวนาจะพาลานังปันดิตานัน จะปุชนียานังเอตัมมังหรมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญ หัตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังครมุตตมังภาอุสาจันจะเส จะวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจะยาวาจา ธัมมังครมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังพุทธทาราส ขโหอนาคุราชคัมมันตาเอตัมมังครมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาต นันจะสังฆโหอนวาชานิกัมมานิเอตัมพระมุตตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจะสัญญโมอาปมา จะธัมเมสุเอตัมมังครมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุ จักตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคารมุตตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนัง ชากาชาเอตัมมังคารมุตตมังตะโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานาทาส ภานาสาจิกิริยาจะเอตัมมังคารมุตตมังพุทธัสสโรกธรรมเมหิจิตังยัง ปฏิอโศกังวิราชังเขมังเอตัมมังคารมุตตมังเอตาติสานิกาตวา พาธรรมปราชิตาสาพาทโสทิงคาชันติตัน สังมังคารมุตตมันยังเจนจีวิตังอิตวาอุรังวาสังเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมะอาติตถาคเตนะ ปิพุเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังสคาสักยมุนีสมาอิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเจนเจตปิธัมเมรัตนังปณิตัง เจนะสวัติโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนเยสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินา นะสมโมนเวจติอิธรรมปิธรรมเมรัตนังปณิตัง นะสันเจนะสวัติโหตุเยปุคลาอาสสตังปัสสตาจันตานิเอตานิโยคะ โหติเตทากิเนยยาสุขตาสสาวกา เตสุทินนานิมหาภลานิอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตัง นะสันเจนะสวัติโหตุเยโสปโยตามนัสาทันเทนะนิกามิโนโคตมสาสนัง อมตังวิไคหราธามบุตาเนปุเตงปุญจมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจนะสวัติโอตัวขีนังปุรานังนวังนาติสัมภวังวิราตจิตายติเก เตขีนบิชาอภิรุนเดชันตาเนพันติเทรายทายัมปเทโพ ปิสังเครัตนังปณิตังเตนะสันเจนะสวัติโอ ตุเมตัญจะสาภโลกาสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังเตตันจรังนิสินโนวาสยาโน ยาวตาสวิกตเมนโตเอตังสติงอติไทยพระมเมตังวิหารัง จะอนุปคัมมสีรวาท เนนะสัมปันโน ยะเคทังนะอิชาตุคาปะไสยังปุณเรติ โพชังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมเปียติปัสสติโพ คาตตถาปเรสมาตุเปกโพชังคาสันเตเตสัพ มุนินาสัมมาทาคาตาภาวิตาภุเรกตาสังวาตันติอภิญญายเนภานายจะโพธิยาเอเตนะสัต เทนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกาสมิงสมเยนาโทโมคลานันจกาต ทิราเนทุกิเตเทสวะโพจังเกสัตเตสยิเตจะตังอภินันทิตวารโร โมเจงสุตังคะเนเอเตนะสัญจวาเชนะ ติเตโหตุสัพพทาเอกถาธรรมราชาปิเครัญเยนะปิปิริโตจนเทเรวทันเยวปนาเปตวาน ทรังสัมโมทิตวาจะอาภาธาธรรม วุธาสิทานาโส เชนะโสติเตโหตุสัพพะ ยะ เตจะอาพาธาทินานังติมเหสินังมาคาหัตถกิเรสาวปา นุปาติธรรมตังเอเตนะสัจวาเชนะโสติ โหตุสัพพทายันทุนนิเมตังอวมังวรัญจโยจามนาโปสกุณาสสะ พุทธานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนนิเมตังอวมังวรัญจโยจามนาโกสกุณา ตัวปาปะคะโวตุสุปินังอากันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนนิเมตอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสสะตัวปาปะ ตุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเม สกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวรังหิตังเทวมนุษย์ นางพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปัตวาสาเพทุขาวุปสเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตนังโอส อุตมังวรังปริราหูปสมนังธรรมเตเชนะโสตินานา สัพเพพยาโวปสเมนตุเตสากัตตวาสังฆราตนังโอสตังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปัตต สัพเพโรคาโวปสเมนตุ ทุกขาปตาจเนทุขาพยาปตาจเนพยาโสกปตาจเน กาโหตุสาเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัม สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทาทัน ทายสีรังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตา ตุคาชันตุเทวตาคา สัพเพพุทธาภราปตาปเจกานันจะยังพลังอรหั ตาจะเตเชนะราคังพันธา มิสัพพโสภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สาธุสาธุสาธุ เราจะโยงเข้าบาตรเนาะดอรอระเนาะ สา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยยกแป๊บนึง เจ้าหน้าที่ขอผ้าไตรที่ได้เตรียมไว้กัน เดี๋ยววันนี้เราจะร่วมกันทำบุญทอดผ้าป่าถวายเป็นพระราชกุศลและก็ทำบุญกับพระธาตุศรีเวียงชัย เจ้าหน้าที่ช่วยดูผ้าไตรกับ พานที่พระอาจารย์บอกไว้นะครับพี่แต้มอยู่ไหนไม่รู้ คุณแม่ด็อกเตอร์มาหรือยัง เจริญพรคุณแม่มาตรง ที่นั่งที่เดิมก็ได้นะ ก็ ถือโอกาสให้เป็นบุญนะครับ พระคุณเจ้ารูปใดอยากร่วมทำบุญบำรุงวัดบำรุงสถานที่ ใช้หนี้สงฆ์ตลอดทั้งญาติโยมที่ได้มาร่วมปฏิบัติ ที่ได้มาร่วมใส่บาตรจาริก ถือว่าเรามีโอกาสได้มาที่นี่แล้วอยากให้ท่านได้จดจำอะไรที่ดีงามที่มีคุณค่าที่นี่ ในนามคณะสงฆ์โครงการจาริกธุดงค์ ขอตั้งต้นผ้าป่าไว้ 50,000 บาทครับสาธุ และก็พระคุณเจ้าท่านใดอยากร่วมต่อยอดนิมนต์เลยนะครับเจ้าหน้าที่ช่วยเก็บนิดนึงนะครับ สุพจน์มานี่ครับ